กลับสู่รายการครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับขอบคุณมิตรรักญาติเพลงนะครับที่แนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามานะครับ นะร่องแม่ปิ่งนะฮะเป็นบทเพลงเพราะๆนะฮะจาก ดีเจปุ๋ยนะครับผู้ในการของทางสถานีนะครับนะถูกใจ พี่สุนทรี <laughs> นะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากเลยนะครับนะช่วงนี้เป็นช่วง ธรรมะคาใจบ้างนะครับนะไม่ได้พูดถึงธรรมะมานานแล้วนะครับ วันนี้มีคำถามนะฮะส่งตรงมาที่ผมนะครับบอกว่าทำไมคนเราเกิดมาแล้ว นะถึงสวยและหล่อไม่เท่ากัน เพราะอะไรอาจารย์นะครับ นะตามปริศนาธรรมแล้วนะครับคนเราที่เกิดมานี่นะรูปร่างหน้าตานี่ นะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเรามีความแตกต่าง ทางด้านการรักษาศีลที่แตกต่างกัน นะครับโดยเฉพาะคฤหัสถ์นี่ศีลศีลห้าข้อนี่รักษาได้หรือเปล่า นะหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามนะครับ นะห้ามพูดเท็จมุสาและก็สุราเมรยะนี่ห้าม ดื่มสุราเมรัยหรือของมี ของมึนเมาต่างๆนะครับถ้ารักษาไม่ได้ครบห้าข้อเนี่ยรูปร่างก็จะ อาจจะแตกต่างกันนะครับคนที่เป็นดาราภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆนี่ นะครับต้อง คิดว่าเขามีบุญเก่านะตั้งแต่ชาติก่อนนี่เขารักษาศีลได้ครบ พอรักษาศีลได้ครบจิตใจมันก็จะเบิกบาน เราจะสังเกตเห็นง่ายๆนะฮะเวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วเรามาดูกระจกเราจะเห็นว่า นะจิตใจเราผ่องใสนะหน้าตาเราก็ดีขึ้นนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละนะครับถ้าสังเกต จะเห็นง่ายๆว่า หน้าตาจะผ่องขึ้นนะครับเพราะว่าคนที่รักษาศีลได้ครบเนี่ยนะฮะ นะก็จะมี รูปร่างหน้าตาที่ดีนะครับ นะ นอกจากนั้นก็มีอย่างอื่นนะคนที่ บริจาคทานมากก็จะเป็นคนที่มีฐานะที่ดี นะครับฐานะดีก็รู้จักการให้นะฮะยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านว่าเนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับไม่ให้ใครเลยนะฮะ นะมันก็ มันก็ยากจนนะครับมันก็เกิดมาเป็นคนยากจน คนแค้นนะครับเพราะไม่เคยให้ใครเลย <laughs> มีแต่ขอส่วนบุญนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องรู้จัก การให้บ้างนะครับ คฤหัสถ์ศีลห้าพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดข้อ เณรนะสิบข้อนะครับ แม่ชีนี่แปดข้อนะก็ขอให้รักษาได้ตาม ฐานะของตัวเองอย่างพระนี่นะรักษามากกว่าเราอีกนะสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยนะ ผิดข้อใดข้อหนึ่งอาบัติทันทีเลยหนักกว่าเราอีก <laughs> ตรงนรกนะครับหมกไหมเลยนะเณรก็แค่สิบ สิบก็มากกว่าเรานะสิบข้อมากกว่าเรา นะครับนะ เออ ทำไมเวลาเราไป เราไปถวาย ภัตตาหารพระนี่ต้องต้องมีคนถวาย นะพระถวายพระไม่ได้นะเพราะว่าศีลเท่ากัน สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเท่ากัน ภิกษุณีไปถวายพระก็ไม่ได้ว่าศีลมากกว่า นะครับต้องให้เณรนะเณรนี่สิบข้อหรือฆราวาส ฆราวาส มีแค่ห้าข้อนะครับนะ แม่ชีก็ได้ เพราะว่ามีแค่แปดข้อ นะครับนะก็ จะทำให้พระสามารถฉัน นะภัตตาหารได้และท่านก็ให้ศีลให้พรนะครับ ธรรมะคาใจ ขอบคุณมิรักจัดเพลงนะฮะที่แนะนำผลงานเพลง เพราะๆเข้ามาในช่วงนี้ของรายการนะครับและขอพูดถึงผู้ให้การสนับสนุนรายการ นะครับในช่วงนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านวิสูตรธรรมาภิพลนะฮะประธานกตลของสภ.สามพราน ท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับนายกการบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ท่านสจฐานิสจทวีปกินถนอมนะครับสจอำเภอสามพรานเขตหนึ่ง นายกบุญสมจรดลนะครับนายกการบริหารส่วนตำบลสามพราน นายกสมชายผู้ทองนะครับนายกการบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ นายกนฤนาถน้อยพิทักษ์นะครับนายกการบริหารส่วนตำบลบางช้าง นายกอเนกน้อยพิทักษ์นะครับนายกการบริหารส่วนตำบลคลองใหม่ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ข่าวต้นชั่วโมงของทางสถานีนะครับต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับฟังบทเพลงนะฮะที่แนะนำเข้ามาในช่วงนี้ของรายการเลยดีกว่า นะ ป้าเนียนคุณป้าสบายดีนะครับแนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามาตอไม้ที่ตายแล้วนะครับมอบให้กับญาติเพลงของคุณป้าด้วยนะครับ คุณพี่สุนทรีสมวัฒน์แนะนำเพลงของผมเอง <laughs> นะขอบคุณมากเลยนะครับ หลวงปู่มั่นชนะมารนะครับเดี๋ยวนี้ยอดวิวของหลวงปู่มั่นก็พันกว่าแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ เดี๋ยวให้ พี่ช้างดีกว่า <laughs> พี่ช้างยังอยู่นะ เออฟังบทเพลงนี้ดีกว่าปั้นดินให้เป็นดาวนะผู้ใหญ่น้อยด้วยนะที่ฟังรายการอยู่ตลอดเวลา นะครับนะน้องแอนแฟน คุณพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับน้องสมคิดคนสวยมหาชัย คุณแอมด้วยป่าที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการที่ผมมองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับฟังเพลงของพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ แฟนจ๋าอยู่ไหนเชิญรับฟังครับ